สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะในหน่วยยานพาหนะ เรื่องประโยชน์ของยานพาหนะ ชั้นอนุบาลค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของยานพาหนะนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ยานพาหนะต่างๆนะคะที่เราใช้นะคะ จะใช้ขนสิ่งของต่างๆนะคะ และก็ยานพาหนะที่ใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เครื่องบินหรือว่ารถบรรทุกนะคะ สามารถส่งของสิ่งของต่างๆได้ค่ะ ใช้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถยนต์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์หรือถ้าไปทางน้ำเราก็ต้องไปโดยเรือค่ะ และถ้าสถานที่ไกลๆนะคะ หรือว่าต่างประเทศหรือว่าข้ามจังหวัดนะคะ เราสามารถเลือกยานพาหนะที่เหมาะสมได้นั่นก็คือการใช้เครื่องบินค่ะ เพราะประหยัดเวลาแล้วถึงที่ไวค่ะ
งานที่มอบหมายให้กับเด็กๆคนเก่งของคุณครูนะคะ เตรียมหนังสือและเปิดแบบฝึกทักษะขึ้นมาได้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้ว เปิดให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องเที่ยวอาเซียนนะคะอ่าไปท่องเที่ยวในกลุ่มเพื่อนบ้านของเรานะคะ เด็กๆ เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ ระบายสีภาพ ยานพาหนะ ที่ครอบครัวไปถึงประเทศเวียดนาม ได้เร็วที่สุดอ้าวเด็กๆมาดูนี่คือประเทศเวียดนามธงของประเทศเวียดนามนะคะ เด็กๆ ส่วนอันนี้ก็คือธงชาติไทยของเรานั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะที่เด็กๆเห็นตรงนี้นะคะ สีฟ้าๆตรงนี้คือประเทศไทยของเรานะคะ คุณครูนะคะจะพาครอบครัวนี้นะคะ ไปประเทศเวียดนามซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้ แล้วเด็กๆคิดว่าเขาจะเดินทางทางไหนดี เราจะใช้อะไรในการเดินทางไปถึงประเทศเวียดนาม เด็กๆลองคิดดูซิ คุณครูมีภาพให้เด็กๆเลือกอยู่สองภาพ ก็คือภาพรถนะคะ รถยนต์กับเครื่องบิน เด็กๆคิดว่าเราจะไปประเทศเวียดนาม เราจะไปทางไหนดีคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ ถ้าเราจะไปให้เร็วที่สุด เราก็จะต้องไปเครื่องบินนั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาระบายสีภาพเครื่องบินกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ การเดินทางที่เร็วที่สุดนะคะ ก็คือการเดินทางโดยใช้เครื่องบินนั่นเองนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะ สวัสดีค่ะ